Trick and Tips.
Trick and Tips
Trick and Tips
ค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องอะไรกันครับน้องยู
หุ่นยนต์เดินครับ
หุ่นยนต์เดินใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้เราใช้ตัวอะไรเอ่ย
ตัวมอเตอร์ large motor
Large Motor ใช้กี่ตัวนี่
ใช้สองเป็น large motor คู่ครับ
ใช้เป็นมอเตอร์คู่ใช่ไหมครับ ใช้ Large Motor 2 ตัวนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของตัวหุ่นยนต์เดินนะคะ ในส่วนของการใช้เป็นมอเตอร์คู่นะคะทีนี้เรามาดูซิว่ามันมีลักษณะการเดินยังไงเอ่ยน้องยูลองรันโปรแกรมให้มันเดินสิ
ครับ มันจะเดิน
มันก็จะมีลักษณะการเดินแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราลองติดตัวยางเข้าไปที่ขามันด้วยสิ
ครับ
ครับน้องยูติดฝั่งนี้เดี๋ยวเขาเป็นติดฝั่งนี้ให้หนูอันนี้อีกอันหนึ่งทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะแตกต่างกับ
ได้ครับ มันจะเดินเร็วกว่าเดิมนะครับ
การเดินเมื่อกี้ คือสังเกตได้ว่าถ้าใส่ตัวยางมันจะเกาะพื้นได้ดีกว่าแบบที่ไม่ได้ใส่ตัวยางถูกไหมครับ
ครับ
เห็นเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เห็นรูปแบบการต่อหุ่นเดินแบบอีกแบบหนึ่งเพิ่มเติมเข้ามานะคะ
ครับ
เราก็ได้รู้แล้วว่าการเพิ่มยางช่วยเรื่องอะไร
ช่วยเรื่อง
ให้มันเกาะพื้นได้ดีขึ้นถูกไหม
ครับ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับเจอกันครั้งหน้าบ๊ายบาย
บา ย